วิธีทำกล้วยปิ้งแบบง่ายๆ สามารถทำได้ตามขั้นตอนนี้ วัตถุดิบ กล้วยน้ำว้า 5-6 ลูก เลือกกล้วยที่สุกกำลังดีไม่สุกมากเกินไป น้ำตาลปี๊บ 1 ถ้วย กะทิ 1 ถ้วย เกลือ 1 ช้อนชา น้ำเปล่า 1/4 ถ้วย ใบเตย 2-3 ใบสำหรับเพิ่มกลิ่นหอมเลือกใส่ ขั้นตอนการทำ 1. เตรียมกล้วย ปอกเปลือกกล้วยแล้วนำกล้วยไปย่างบนเตาถ่านหรือเตาไฟฟ้าที่มีตะแกรงให้ความร้อนปานกลาง ย่างกล้วยจนกล้วยมีสีน้ำตาลและมีกลิ่นหอม ใช้เวลาประมาณ 10-15 นาที ขึ้นอยู่กับขนาดของกล้วย ควรพลิกกล้วยเป็นระยะระยะ เพื่อให้กล้วยสุกทั่วถึง 2. ทำซอสน้ำตาลปี๊บ ตั้งหม้อบนไฟอ่อนใส่น้ำตาลปี๊บ น้ำเปล่า และใบเตยลงไปคนจนละลายหมด ใส่กะทิ